การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่สายการเมืองเนี่ยเขาจับตาอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการประกาศการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะมีมิติเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับ จะมีมิติเรื่องของฐานเสียงของพรรคการเมืองต่างๆนะครับ วันนี้เนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ หลังจากที่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับ นักข่าวเนี่ยไปจี้ไม้ถามพลเอกประยุทธ์บอกนะครับว่ายังไม่รู้ยังไม่ทราบเลย เดี๋ยวคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาจะทำเรื่องมาก่อน แต่ว่าในปีนี้เนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นแน่นอน ส่วนจะเป็นพื้นที่ไหนและจะให้เลือกตั้งท้องถิ่นประเภทใดที่จะเริ่มก่อนเนี่ยจะตัดสินใจเองนะครับ จากคำพูดของพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเลือกตั้งท้องถิ่นเริ่มต้นแน่นอนปีนี้นะครับ อีกคนหนึ่งที่นักข่าวไปถามก็คือคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับ โดยคุณวิษณุเนี่ยก็ ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้หารือ ส่วนการเลือกตั้งท้องถิ่นที่นายกเคยระบุว่าจะจัดให้มีหนึ่งครั้งในปีนี้เนี่ยหมายถึงการเลือกตั้งประเภทใดประเภทหนึ่งนะครับ โดยถ้าเกิดจำแนกเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือ หนึ่ง การเลือกตั้งอบจ สอง การเลือกตั้งอบตนะครับ สาม เทศบาล สี่ พื้นที่พิเศษก็คือกรุงเทพกับพัทยานะครับ พอถามว่าสามารถจัดเลือกตั้งในปีนี้ได้เลยหรือไม่นะครับ เอ่อ ทางด้านคุณวิษณุเนี่ยก็บอกว่าปีหนึ่งคือปีพศไม่ใช่ปีงบประมาณ ก็ตอบสั้นๆเท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็รอดูกันต่อไปนะ อีกหกเดือนไม่รู้ว่าสุดท้ายมันจะมีการเลือกตั้ง ประเภทใดประเภทหนึ่งหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อบจ อบต หรือแม้กระทั่งเอาแบบคนที่ใกล้ตัวคนกรุงเทพที่สุดก็คือเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ
ใช่ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ